ไป นี่นะแมวกัน แมวกัน แมว เออ
หล่อหลับ อินดูดู
เอา
นั่งตาตะคืน
ไปให้แม่อีฟ้องพอเลยอีฟ้องที่ไหนเนี่ย
อีฟองอยู่กรุงเทพปุ่น
เอาไปด้วยกัน
อือ
เออ
แล้วก็อันถามว่าแมวโคดปอยอย่างโคดอ่ะน้องเอามันขังไว้ที่นอกระเบียงแล้วก็ลืมเก็บว่ะมันหิวข้าว
เปียขนอ๋อ
ปีกมาบ้านนะมันตึงบอกอู้บะจาบะสนใจอะอู้แต่มันก็บอกอู้ล่ะ หรือบอมไปอู้อย่างที่ไหนให้อีฟองแมวที่สนใจใคร แมวหน้างอก็งก
มันงามที่ขนไปแล้วเนี่ย
อืม
หน้ามันจะงาม
แต่งหน้าจุมุจุมุจุมุ อ่ะอยู่บะได้ ลบสีขาวๆมาลูก
เฮ้ย
นึกว่าจะเอากันยาอากู้ไลน์มา
โอ้ออก
บอกว่าจะเอาต้นสิงหาได้ก่อน
ออกแต่ออกว่า
ต้นสิงหา
นี่เดือนกรกฎาคมนี่ แต่อันนี้แป๊บเดียวถ้าหนูตองอย่างไว้อะไปยาก
โอ้ไม่แห้งอย่างโม่ ฮะถูกคนละ อ๋อ ถูกมือถูกนิ้วถูกนิ้ว
เติมเบอร์เติมโทรศัพท์นี่เนี่ยคนร้อยคนร้อยเนี่ย คุณเรื่องก่อน
โดน
หือ พอคุณเรื่องก่อน
ฮะ
เติมโทรศัพท์นี่เนี่ยคุณเรื่องก่อน
ไข่เติมมือหมูนะครับที่ป้อมจะหักวัดไปมันเติมคนเดียวมัน
ใครอะหนูเนี่ยก้า
บอกกับหมูกับลูกเติมมือ แล้วก็คุณมีสิทธิ์ได้รับไอ้ลุ้นรักไอ้เนี่ยลุ้นเติมเงินฟรีอ่ะ พวกมันเติม
เติมคนละร้อยยี่ผาร้อยแม่ร้อยป่อร้อย
กด ขวางกดขวางไง พอกดขวางกดขวางก็ผมจะกดออกตรงนี้ไอ้หนูเนี่ยมันอยู่
อันนั้นต้องท้าแล้วลูก
นี่
สุดท้ายลบเอาสีขาวออก
นี่น้อย มันต้องกดขวางมานะ
กา
เออนี่160 บาท 51 สตางค์
มันเป็นอย่างนั้นขาวๆอะ
ปากกาแม่ ปากกาเขียนหนังอ่ะออกไหม
15-17 เอื้อมรับเอาครับเรามีโอกาสข้ามแม่
โอ้
โอ้โห 3แต้มครับลูกนี้ตั้งไม่ดี ดูเหมือนลูกชายก็ไม่ดีแต่ว่าจังหวะสุดท้ายตี ชีน่าครับ มาแทน ฟายัสโต อายุ32สูง181ครับชีน่า หมายเลข2
ไป เกี่ยวเมียวหรอ
18-15รัสเซียนำ
สวยเลย
พอดูได้
ลุกแล้วนี่โอ้
ตีเข้ามือ มีโอกาสตีคอเอาครับต้องอันเดอร์ครับลิเบโรจากด้านหลัง เอาแล้วครับ แน่นอนครับ